ก็คือเราไปแสดงที่วัด เกาะยายหนู
ใช่ใช่วันเพชร
ใช่ครับวัดเกาะยายหนูนะครับแล้วก็ระหว่างที่แสดงลิเกครับคือในในสัญญาเราเนี่ยเราระบุว่าเจ้าภาพก็จะต้องจ่ายค่าลิเกเนี่ยภายในสี่ทุ่มอะไรเงี้ยครับก็ ระหว่างนั้นแล้วก็มีการแบบ โทรแจ้งเจ้าภาพว่าจะมา จ่ายค่าลิเกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แสดงไปแสดงอะไรเงี้ยครับจนลิเกเลิกแล้วนะครับแล้วก็ระหว่างที่ลิเกแสดงอยู่เนี่ยทาง พี่ไอซ์แล้วก็พี่เฮนก็มีการแบบไปถามไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสแล้วก็พูดคุยกับคณะกรรมการอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็เป็นงานกฐินของทางวัดนะครับ ก็เขาก็บอกว่า เอ่อตอนนี้ยังติดต่อเจ้าภาพไม่ได้
อืม
นะครับแต่ว่าทางวัดก็แล้วก็ก็มีเงินสำรองไว้ก็เป็นเงินที่เก็บจากเก้าอี้หน้างานนี่แหละครับได้ได้ได้หกหมื่น แปดพันหกหมื่นแปดพันเท่าไหร่นี่แหละครับก็แต่ว่าทางมีทางกรรมการเขาก็เหมือนจ่ายเพื่อปิดเป็นเป็นเจ็ดหมื่นอะไรเงี้ยครับก็ตอนแรกก็ทางวัดก็เอาเงินเจ็ดหมื่นนะครับให้ให้ทางคณะมาอะไรเงี้ยพอลิเกเลิกแล้วก็ ก็โทรคุยกับคุณแม่อยู่ตลอดว่าเฮ้ยยังไงดีแต่ว่าทางพี่โอบแล้วนะครับก็โทรหาเจ้าภาพอยู่เรื่อยๆเขาก็รับสายตลอดนะ
อ่ะไม่ได้หนีไปไหน
คือติดต่อไม่ไม่ได้ ไม่ใช่แค่ติดต่อไม่ได้นะครับเขาก็บอกว่าอ่ารอแบบให้ให้รอเวลาอะไรเงี้ยเขากำลังแบบเอ่อกำลังจะจัดการให้กำลังจัดการให้
จริงๆแบงค์ตัดสินใจตอนไหนอะว่าแบบเออ จะโดน
อืม ตอนแรกก็ แล้วแล้วก็แบบ ก็เหมือนไม่สบายใจตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าเหมือน ทางเจ้าภาพก็ยังยังไม่มามาจ่ายอะไรเนอะในใน ในขณะที่ลิเกทำการแสดงอะไรเงี้ยก็เลย คุณแม่พี่เฮนอะไรกับแบงค์ก็เลยคุยกันว่า อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเงินเจ็ดหมื่นที่ทางวัดสำรองให้มาเนี่ยเพราะว่า ค่าเครื่องปั่น ทางเจ้าภาพก็ยังไม่ได้จัดการ ก็คือเหมือนเอาง่ายๆทุกอย่างเป็นเหมือนว่าถ้าทางเจ้าภาพไม่ได้มาเคลียร์ก็จะต้องเป็นทางวัดที่จะต้องจัดการอะไรเงี้ยใช่ซึ่งมันก็เป็นรายจ่ายที่ทางวัดก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเพราะว่าทางเจ้าภาพก็เสนอตัวเป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ยแบงก์ก็เข้าใจตรงนี้เราก็เลยคุยกันว่างั้นเงินเจ็ดหมื่นตรงเนี้ยเราเอาไปคืนวัดแล้วก็ ชวนลิเกในทีมงานนะครับแล้วก็ช่วยกันเรี่ยไรทำบุญกฐินถวายกับทางวัดไปด้วยใช่ครับสมทบไปอีกอะไรเงี้ยครับก็เลยถวายทางวัดไปแล้วก็ส่วนค่าลิเกหรือค่าใช้จ่ายเนี่ย ทางคณะเราก็สำรองให้นักแสดงให้ทีมงานพวกคอนวอยปี่พาทย์ไปส่วนนักแสดงนะครับก็มี
อืม
นักแสดงหลายๆคนเขาก็เข้าใจเนาะกับสถานการณ์ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ บางคนก็ไม่รับค่าตัวเพราะว่าเราก็เหมือนเข้าใจอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณในน้ำใจของทีมงานศรราม
อืม
น้ำเพชรด้วย
อืม
ที่เข้าใจในเหตุการณ์ตรงนี้นะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยทางคณะเจ้าภาพก็ยังบอกว่า ให้รอวันที่เขาจะ จะเคลียร์เงินตรงนี้อะไรเงี้ยครับแต่เราก็จะขออนุญาต ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าเราก็มีการทำสัญญาเราให้ให้ให้ตรงนี้เป็นเคสตัวอย่าง มันก็เป็น เป็นจุดประสงค์ที่ดีครับที่ทางคณะเจ้าภาพ เขา จัดมาหนึ่งหมื่น จัดมาหนึ่งหมื่นก็ เหลืออีกประมาณ ก็หลักแสนนะครับใช่ก็แต่เขามาจำมาแค่หมื่นเดียวอะไรเงี้ยใช่เขาก็คงมีจิตศรัทธาอยากจะหาลิเกมาถวายให้กับวัดแหละครับแต่ว่ามันคงเกิดอุบัติเหตุจริงๆก็คงแบบ เลยเลยไม่สามารถที่จะมาเคลียร์ค่าลิเกตรงนี้ได้แล้วก็ แบงก์ก็เลยอยากให้ตรงนี้เป็นเคสตัวอย่างนะครับเรียนเจ้าภาพที่จะจัดงานถ้าเกิดว่า ติดขัดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยอยากให้ตัดสินใจให้เร็วๆนี้เพราะว่าถ้าหากว่ามีการแจ้งล่วงหน้าสัก สองสามวันอะไรเงี้ยครับเราอาจจะ ยกเลิกแล้วก็ทางคณะเราก็อาจจะได้มีโอกาสมีงานใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ย
นี่โทรหาไปเลยเหรอติดต่อไม่ได้เลยเหรอ
จริงๆแล้วก็โทรไปก็ยังติดต่อได้นะครับ
แล้วเขาบอกเราว่ายังไง
เขาให้เหตุผล
เขา
มีการ
ว่าอะไรบ้าง
ก็
คุยกันไหม
ก็มีบอกว่า อ่าเบื้องต้นให้รอวันที่สิบ สิบ
อ่า
ครับให้รอวันที่สิบ เขาก็จะเคลียร์จะจะพยายามเคลียร์ภายในวันที่สิบนี้อะไรเงี้ยครับ
เราเราให้โอกาสเขาในการรอไหม
แล้วก็รอครับแล้วก็รออย่างมีความหวังอะเนาะว่าเพราะว่า ก็เป็นงานจ้างอะครับธรรมดาเราเรา รับจ้างแล้วก็อยากได้ค่าจ้างแบบ แบบตามสัญญาที่ได้ระบุไว้อะครับ
อย่างที่บอกว่าจะดำเนินคดีคือเราได้ไปแจ้งความ
ก็มีมีมีไปแจ้งความไว้เบื้องต้นแล้ว
เบื้องต้นแล้ว
อย่างเขาบอกว่าหลายคนโดน แล้วแถวๆนั้นก็มีคนโดนเหมือนกัน
ใช่ครับก็มีเคสคล้ายๆกันเลยเคสเหมือนกันเลยซึ่ง
ภาพเรา
แบงก์ก็ไม่อยากให้ตรงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าทุกๆอาชีพอะครับเวลาแบบมีงานจ้างอะทุกคนดีใจ เพราะว่าเราก็จะได้ค่าแรงเนาะในการแบบใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยก็เสียกำลังใจเหมือนกันนะครับ ก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงดีกับเหตุการณ์ครั้งนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือถือเป็นโอกาสที่ดีที่คณะศรรามน้ำเพชรได้ร่วมทำบุญกับทางวัดเกาะยายหนู ใช่ครับทำบุญกฐิน
นี่ทำบุญไปเท่าไหร่คะทั้งหมดเลยพี่แบงค์ที่รวบรวมด้วย
รู้สึกว่า ทางครอบครัวแบงค์อะไรครับก็สมทบไป หนึ่งหมื่นแล้วก็มีพี่น้องในคณะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยกันเรี่ยไรมาอะไรเงี้ยก็ได้
อ่า
รวมกับค่าเก้าอี้ก็รวมเป็นเก้าหมื่น
หลังจากนี้จะต้องแบบว่าสแกนยังไงหรือว่าต้องเก็บเงินก่อนไหมพี่แบงค์
ใช่ครับทางคณะเราก็ต้องมีการแบบ
มันจำที่มากขึ้น
ก็ต้อง ใช่ครับต้องรัดกุมมากขึ้นในการวางมัดจำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเจอแต่ว่ามันก็ไม่ได้บ่อยอะไรขนาดนั้นและมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่กับแบงค์กับทุกๆคณะเลย
อ่า
เห็นว่าหลวงพ่อถึงกับ
หลวงพ่อเสียน้ำตาเลย
เสียน้ำตาเลยพี่แบงค์
ครับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านก็แบบ ท่านก็น้ำแบบว่าเสียใจกับเหตุการณ์อะไรเงี้ยท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงท่านก็อยากอยากรับผิดชอบ
เรา
อ่าค่าใช้จ่ายของค่าจ้างลิเกให้ได้มากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็เห็นอยู่รวมไปถึง เงินค่าเก้าอี้อะครับทุกคนก็ ซื้อเก้าอี้เพื่อที่จะทำบุญถวายให้กับทางวัดด้วย
ให้กับวัด
ใช่เราก็ทางคณะเราก็ไม่สบายใจที่จะรับตรงนี้เราก็เห็นว่าเอ้ยเป็นงานบุญเราก็เลยถือโอกาสตรงนี้ทำบุญกับทางวัดไปเลย
ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ไปเลยเนาะต้อนรับปีใหม่
ใช่ครับ แล้วก็แฟนคลับที่เขาตั้งใจมาที่
ขอเด็ก
ก็อยากจะมาดูลิเกให้มีความสุขอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ทำบุญกับทางวัดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยให้ทุกอย่างเป็นไปตามแบบไปตามเจตนารมณ์ของแฟนคลับที่มาวันนั้นนะครับ
ๆอ่า
ทำไมอยากอยากถามนิดนึงว่า ในขณะที่เราติดต่อเจ้าภาพไม่ได้ทำไมเราถึงยืนยันที่จะขึ้นเล่น
ไม่ได้ทำไมเราตัดสินใจขึ้นเล่น
เออ
อ๋อก็เห็นความตั้งใจของแฟนคลับอะครับที่
มาแล้ว
ซื้อเก้าอี้ทำบุญกับทางวัดแล้วก็ทุกคนดูมีความสุขมากเลยแล้ว ก็คุยกันข้างหลังนะว่า แล้วก็แสดงแสดงแสดงไปอะไรแล้วก็ก็แสดงใกล้จะจบแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
แล้วก็เล่นให้จบเรื่องไปเลยให้ทุกคนเพราะว่าแฟนคลับหลายๆท่านที่มาดูเขาก็ไม่ได้รับรู้กับปัญหาอะไรตรงนี้อะไรเงี้ยครับและเห็นทุกคนมีความสุขอะครับก็ไม่อยาก ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรไปขัดหรือขัดความสุขตรงนั้นเลย
แบงค์กลัวเขาแย้งไหมคะว่าแบบเออในเมื่อแบบติดต่อไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงินในส่วนที่เหลือก็แบบเออทำไมคุณยังขึ้นเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ยึดมัดจำตรงนั้นไปแทนอะไรอย่างเงี้ย เรากลัวเขาคิดอย่างนี้ไหม
เอ่อไม่หรอกครับในส่วนของมัดจำเรามัดจำมาแค่หนึ่งหมื่นนะครับมัดจำมาแค่หนึ่งหมื่นแล้วก็
หรือในสัญญาจริงๆมันมีอะไรที่ระบุไว้บ้าง
คือสิ่งสำคัญมากกว่าค่าจ้างเนาะก็คือ
อืม พอเราไป
แฟนคลับ
อืม
แบบว่าที่เขามาดูเราแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคมัน
อืม
เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกแสดง
อืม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 
กลางคันได้เลยอะไรเงี้ยตามข้อตกลงในสัญญา
อืมอืมอืม
จ้างงานอะไรเงี้ยแต่เราเลือกที่จะ
อืม
แสดงให้จบไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไม่เป็นไรปัญหาตรงเนี้ยเราค่อยมาตามค่อยมาเคลียร์ก็ได้
อืม อืม
ใช่ครับแล้วก็ยังให้โอกาส
เราเราคิดว่าถ้าเราไม่ได้แสดงในวันนั้นจริงๆปัญหามันน่าจะบานปลายไปใหญ่กว่านี้
ถ้าไม่ได้แสดงหมายถึงว่างานยกเลิกก่อนที่จะมา
ใช่ใช่ใช่
ยกเลิกกันทันหัน
เหมือนแบบคนเตรียมมาดูเออใดๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วก็สามารถยกเลิกได้ครับ ยกเลิกได้เพราะว่า ก่อนวันที่แบงค์จะมาแสดงแบงค์ก็อยู่พิษณุโลกอยู่แล้ว
อืม
ใช่
อ่ะพี่แบงค์ช่วยยืนยันหน่อยว่าหลายคนมองว่าวัดเป็นคนจ้างไปแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วมีเจ้าภาพนะครับมีเจ้าภาพ
อืม
อ่าจัดหาเรามาแสดงถวายให้กับทางวัดครับใช่
อยากฝากอะไรถึงแบบเจ้าภาพไหมคะใน กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อันนี้แบงก์ก็ฝากนะครับถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างนะครับแบงค์ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกไม่ว่าจะกับคณะศรรามน้ำเพชรหรือว่ากับ ทุกๆคณะเลยนะครับ ทุกๆงานจ้างเลยในการจ้างอะไรอย่างเงี้ยแบงก์ก็อยากให้แบบ อยากให้ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่มันแบบ เอ่อ ไปตามที่เราคุยหรือตามที่เราทำสัญญาไว้หรือถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรืออุบัติเหตุตรงไหน
อืม
ให้รีบตัดสินใจนะครับตัดสินใจโดยที่ทางผู้จ้างงานและทางที่ผู้รับจ้าง
อ่า
ไม่เสียหายนะครับใช่ทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่เพราะว่าการการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันถ้าหากว่ามีการยกเลิกก่อนหน้านี้ และก็ชี้แจงเนี่ยทุกคนแบงค์เชื่อว่าชาวพิษณุโลกและก็แฟนคลับทุกคน ต้องเข้าใจนะครับในถึงปัญหา
เออ
ถ้าหากว่าเราแจ้งก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเพลงใหม่กำลังจะปล่อยหรือเปล่าเออ
ใช่ครับวันที่เจ็ดนี้ครับ
ซีนโดนต่อยโดนอะไร
โดนต่อยใครก็ไม่รู้มาต่อย
<laughs> เอออ่ะพูดถึง
ก็วันที่เจ็ดนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลงใหม่ของแบงค์นะครับชื่อเพลงว่าเจ้าข้าเอ๋ยนะครับ
อ่า
ก็รอติดตามกันนะครับว่าเพลงนี้เนี่ยจะถูกใจแฟนคลับแล้วก็ จะถูกใจคนไทยมากน้อยแค่ไหน
เออแค่ teaser มาหลายๆคนงงมันเกี่ยวกับอะไรนะมีโดนต่อยใครมาต่อยเราอะไรอย่างงี้
นั่นน่ะสิครับและทำไมมันต้องแบบเป็นแบบ
เออ
อ๋อ
ต่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรก็
เออ
รอติดตามนะครับวันที่เจ็ดนี้ได้รู้กันแน่นอนครับว่าเพลงเจ้าข้าเอ๋ยเนี่ยจะเป็นเพลงสนุกหรือว่าเป็นเพลงช้าหรือว่าจะเป็นเพลงอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพลงนี้ตั้งใจมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบครับ
อืม
แสดงว่าเราจะติดเพลงนี้ในคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เตรียมตัวเป็นไง
สำหรับวันเกิดแบงค์นะครับวันที่สิบเก้าธันวาคมนะครับเราก็จัดคอนเสิร์ตที่เซ็นทรัลอยุธยานะครับก็เตรียมงานไปในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ตอนนี้เราก็เปิดกลุ่มปิดแล้วด้วยนะครับก็สามารถติดต่อซื้อกลุ่มปิดได้ที่เพจ เอส เอ็น ดี
โอเค
เออเออโอเคเนาะ
ฝากด้วยนะครับ
โอเค
โอเค
ถ่ายรูป insert ค่ะ
พี่แบงค์พี่หอมก่อนนะ